สวัสดีครับวันนี้ก็มาเจอกับเด็กดอยเช่นเคยครับ วันนี้หนึ่งซิจะพาเรามาไหมลับนะครับ ใช่ไหมเพื่อน
ใช่ใช่
ลับมากติดขั้นถนนเลย <coughs> ไม่ค่อย
หมายที่ทุกคนไม่คาดถึง
เออ สายกูมาสปูนเลย กลัวกะว่าจะเอาสายมาโอ้ยลืมมามา เดี๋ยวมันจะเอาเคียร์ซิ่งนะ กูว่าลงไปใต้ สะพานน่าจะมีลุ้นนะเพื่อน
มีคนลง
ก็ดีน่าจะได้เรื่อง วัดเลย
อุ้ยอุ้ยยังอยู่ยังอยู่
นายนี่วัดช้าเลยเพื่อน
เฮ้ยปลามันโหดอยู่ นี่รอรอรอแล้วรอแล้ว
นี่ครูมาเร็วอย่าลุ้นนะนี่ ในวัดช้าเพื่อน
โอ้โห
นี่นี่ หนึ่งซิดเขาล่อมาครับเขาล่อให้เขาล่อให้มากัดของผมนะท่านผู้ชม เป็นไงเป็นไง สายนี้ก็ประมาณสองสองถึงสามขีดครับท่านผู้ชม
Okay.
สายน้ำมันดีนี่เอง
หมายข้างทางนะครับนี่รถวิ่งไปวิ่งมา นี่ครับท่านผู้ชมนี่ โอเคสุดยอดมากครับเดี๋ยวหาตัวต่อไปครับ โอเคครับเดี๋ยวหาตัวต่อไปนะครับ เมื่อกี้ได้ไปแล้วหนึ่งแต้ม หนึ่งซิดเขาล่อมันออกมาครับ เสร็จจอดเลยเสร็จค่อยเลย เดี๋ยวรอให้เขาตื้อมันออกมาก่อน เราค่อยเก็บที่หลัง นี่หนึ่ง หนึ่งซิดเขาตื้ออยู่ แดดร้อนนะเพื่อนเนาะ ผมว่ามันมันต้องมีหลายตัวเพื่อน มันต้องตื้อมันต้องมัน มันต้องมีหลายหลายตัวแน่นอน
ลงไปไม่ได้
ได้มีที่ลงอยู่เดี๋ยวผมพาไป ตั้งแต่เขาสั่งสะพานมาไม่ได้มา โอ้ยมีขยับ มีขยับต้นไผ่นะครับโอ้ยต้นไผ่ที่ไหน ผัดตกนะครับ บ้าแล้วเอ้ย ไม่ได้สูบยานี่หว่ามันเบลอได้ไงวะ แต่ว่าน่าจะตัวเล็ก แต่ช่วงเย็นๆผมว่ามันน่าจะกัดดีนะนี่นะ เพื่อน นี่ข้างถนนจริงๆครับท่านผู้ชม ข้างถนนจริงๆเลยร้อนมาก นี่โอ้ย กัดวัดไม่โดนนะท่านผู้ชม วัดไม่ติดนะครับ หมายข้างทางแน่นอนจริงๆ ทางนี้เพื่อน วัดไม่ติดนะครับท่านผู้ชม น่าจะกลัวแล้วมั้ง น่าจะยังไม่กลัวมั้งหรือว่ากลัวแล้ว น่าจะมีไซส์นะตัวนี้นี่กัน เขานี้อยู่เรียบร้อยครับท่านผู้ชมเป็นไงครับท่านผู้ชม หมายข้างทางจริงๆครับนี่เดี๋ยวให้ดู นี่ครับท่านผู้ชม นี่อมมิดเลย ยกขึ้นมาเลยโย นี่ <laughs> หมายข้างทางจริงๆครับท่านผู้ชมดู นี่ นี่ครับท่านผู้ชมหมายลับหมายลับหนึ่ง หนึ่งซิดเข้าพามาครับนี่ ข้างถนนจริงๆนะครับ อืม โอเคสุดยอดมากครับ เดี๋ยวหาตัวต่อไปครับ